เนาะ ไข่เยิ้มๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ เอามาคนเดียวพี่น้อง บรรยากาศลมหนาวๆพี่น้อง เย็นเย็น <laughs> เอา ได้ตำปูไข่ดองพี่น้อง ไข่เยิ้มๆเลยพี่น้องเนาะ หูย พุ่นน่ะ เอา แซ่บๆนำกันพี่น้อง ลงทะเลพี่น้อง มาๆแซ่บๆนำกัน มีผักกรอบๆ แล้วก็ผักกันจองพี่น้อง กับมะระจีน <laughs> เอา จวดๆเลยดีกว่าพี่น้อง อุ้ย เข้มข้นเลยนะ น้ำขุ่นเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บของแท้เลยพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อ บ่ได้แบบตำเนี่ย ปูนี่มันแพงพี่น้อง <laughs> หายากเลย มันบ่แม่นหาง่ายๆพุ่นนะ อุ้ย เจียมเลย โอ้ หวานขนาด โอ้ พี่น้อง ขนาดว่า กาบมัน โอ้ เนื้อมันสดๆเลยพี่น้องนะ สุดยอดขนาดเลยเนี่ย มา มาพี่น้องมา จวดๆนำกันเลย บ่ได้กินจักเทื่อ ลองดู พี่น้อง พี่น้อง ไข่เยิ้มๆเลย อันนี้ บ่ได้ซื้อมาพี่น้องเฮ็ดเองเด้อ <laughs> ผมลองเฮ็ดเอง แต่ว่าได้ปูมาปูสดๆเลย สั่งตรงมาจากทะเลเลยเนี่ยพี่น้อง <laughs> ไต่งมๆเลย ปูเนี่ย เอาแบบสดๆไปเลย เอามาลองดองน้ำปลา ดองซีอิ๊ว ลองเบิ่ง แซ่บอยู่เลย หวานขนาด แต่ว่างามเดี๋ยวเอาไปทุบกินอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้ คือคักแท้เนาะ บ่ได้กินจักเทื่อ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ไข่แบบคัดสรรไปแบบ ไข่โดยตรงเลยพี่น้อง ไข่ล้วนๆเลย โอ้หวานนะ โอ้หวานขนาดนั้น สมกับราคามันสูงดี อันนี้ลองสูตรแบบซื้อไอ้อันดองไม้พี่น้อง ไอ้เขาเอิ้นซีอิ๊วดองเกาหลีนะครับ ซื้อขวดสำเร็จรูปมาเลย มาให้มาเพียงแต่มาล้างกับปูซื่อ ไปล้างปูแล้วก็ใส่โซดาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอานี่เทใส่ หมักไว้คืนหนึ่งนะครับ เอามากินเลย โอ้ สุดยอดเลย แซ่บของแท้เลย อันนี้ลองเบิ่งครั้งแรก สดดีพี่น้อง ไข่เยิ้มๆเลย โอ้โห ไข่มันหลายขนาด เนื้อมันอยู่นำขานำ <laughs> หลายอยู่ นะ ง่ามมัน โอ้ ทีนี้ นี่พี่น้อง แข็ง เอาลองมันเอาเนี่ยทุบพี่น้อง แต่ทุบบ่มุ่นนะครับ โอ้ยกินยากจังเนาะ <laughs> กินยากขนาดพี่น้อง เสียบๆกันเด้อพี่น้องโอ้ยบ่เคยกินจักเทื่อเด้ ปูไข่ดองเนี่ย แบบตำนะครับ แต่ว่าหวาน หวานฉ่ำดี ปูเนี่ยเอาปูแบบไตมาเลยแบบกับมันนอก ใส่ซองฟิตเข้าไปพี่น้อง นอกน้ำแข็งให้มันตาย เขาก็มา ล้าง ทำความสะอาดแต่ก็ไม่ให้ดองนะ แต่ว่า งามนี่เราค่อยไปกินที่หนึ่งพี่น้องไปแกะกินเลยที่หนึ่งโอ้หลายอยู่ มันใหญ่มันแข็ง ลุยลุยเลย ลมหนาว ทั้งบ้าน พี่น้องหนาวแล้วมั้งเนาะพี่น้อง <laughs> บ้านหนาวแฮง ไข่เยิ้มๆ โอ้ย ไข่ โอ้ เสียบๆเลยพี่น้อง ไข่เยิ้ม ตำใส่ ตำใส่บักกอก ไข่มันเยิ้มๆของนะ เฮ้ย ผมว่าผมซ่านี่ ผมแซ่โซดาพี่น้อง มันมีความซ่าเนี่ย เข้าท่าเด้พี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ มีความซ่าในเนื้อมัน เนื้อปูอะ หวาน หวานดีขนาด ปูสดๆ เนี่ย เอา แซ่บๆ พี่น้อง เผ็ด หวานดีนะครับ หวานฉ่ำๆ คือว่าครั้งแรกนะครับ เอามาตำเบิ่งนะครับ ตำปูไข่ดองพี่น้อง แซ่บของแท้พี่น้องเด้อ กะถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ยายหลอนบ่ได้มากินนำ พอดีมันเป็นปู อาจจะเป็นปูสดพี่น้อง ปูดิบเนาะ เลยบ่ได้มากินนำนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะครับ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจของฮ่องป่งเฮ็ดคลิปดีๆ นะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง อากาศหนาวเข้ามา น่าจะเต็มที่เลยล่ะนะครับ เย็น ยามมื้อเช้าเย็น เย็นๆ นะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็หนาวคือกันนะครับ เอา ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ อ้าว เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ